เจ้าหั้นนะอยากกินหยัง
สิเลี้ยงเหรอ
เออ
โอ้ สิเลี้ยง โอ้ย ก็เอาอัน มีแต่ไหนจ๊ะ
มีผู้เดียวแล้วสาป้ายเลย
กัญชาเหรอ
เออ มีแต่กัญชา
บ่มี ชาดำ ชาเขียว ชาขาวงี้เหรอ
มา มาเอา
เอาโกโก้ดีกว่านะ
โกโก้ขมๆ
บ้า
นั่น
อย่างเดียว
เอาหยัง
เดียว มะตูมสิเลี้ยงมื้อนี้ เอา เลี้ยง
เอาซั่น ขมเนาะ ขมๆ
โกโก้หวาน
เอาโกโก้หวาน ข้อยเอาโกโก้ขม
ครับ
ขมบ่ อย่าหวานแฮงได้ซ่าเอ้ย เป็นเบาหวาน
อันนั้นเพิ่นเบาหวานแฮง ข้อยเอาบ่หวานเลย เอาหวานน้อยๆ
ไม่หวาน โกโก้ปกติเนาะ ตอนนี้เนาะ
โอวัลติน
โกโก้นี่ทำสองอันเนาะ คนหนึ่งเอาหวาน คนหนึ่งเอาไม่หวาน
หวานน่ะคือของแม่เต่า บ่ต้องหวานหลาย แต่ของข้อยหา ขม มัน เออ แม่แพงเอาหยังแม่แพง สิเลี้ยงนี่ น้ำนี่ สิเลี้ยงน้ำนี่ เอาหยัง
เลี้ยงน้ำ
เออ คุณ
เอาน้ำเติมตู้
น้ำเปล่าเนาะ
เอาเติมก็เอา ว่าจะเลี้ยง
อ่อน โอ้ย เอาเติกเอา มันมีน้ำเติกก็เอาอยู่ มีน้ำเติกก็เอาอยู่ เพิ่นว่า ชานมเย็นเหรอ นมชมพู <laughs> เบิ่งไกลๆ นึกว่าเป็นแนวทอดโรตี <laughs> อันนี้ โอ้ย เบิ่งมุมนี้ เบิ่งมุมนี้ นี่ นี่ ฮะ
ก็ยังว่าเขาเบิ่งอันผู้โสเพิ่นมาเมื่อกี้นี่เนาะ
เออ
เห็นกระเป๋าสีแดงอะ อันลูกสาวเพิ่นนะ กระเป๋าแม่โสแม่นบ่ <laughs> แม่นกระเป๋าแม่โส
เพิ่นเอามา เพิ่นพายมา อ๋อ
เมื่อกี้นี่ เฮ้ย กระเป๋าอันนี้ว่ะ ลูกสาวบอกว่า
ลูกเพิ่นตั้งใจเอาไปให้แม่โส
ผู้โสก็มีใบสีแดงของท่านเมื่อก่อนนะ
บัดนี้เพิ่นละพายกระเป๋าใหม่ เพิ่นละว่าจังได๋บัดนี้
เพิ่นละว่า ลูกสาวเอามากราบวันแม่ว่าซั่น
<laughs> โอ้ บ่ได้ไปถ่ายเนาะ ลูกสาวมากราบวันแม่ มันเห็นแล้วมันคือของแม่มันว่าเลิศเว้า
ท่านละว่ากระเป๋าแม่โส ท่านเว้าอันกะเพรานะ
เอาตั้งหุ่งยา โอ้โห
บ่ทันได้เบิ่งอันนั้นเด้ มะตูมบ่ทันได้เบิ่งคลิปเพิ่นเด้
บ่ทันเบิ่งคลิปบ่ได้ติ
บ่ทันได้เบิ่ง เบิ่งแต่ของแม่อุ้ยจันลาหั่นล่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งแล้วไปปัด ค่อยฉีดยาแมวให้เพิ่นนี่
ฮะ
ฉีดยาคุมแมว
เบิ่งแต่แม่อุ้ยจันลา อันเอฟซีเพิ่นฝากของมาให้แหละ มีแต่ข้าวปุ้นแหละแอด
อุ้ยปัดหรือเปล่า
อุ้ยปัดหั่นล่ะ
เพิ่นเว้าผิด แม่อุ้ยจันลามัน
อุ้ยปัด อุ้ยปัด
เฮ้ย เท่าไหร่นี่ฮะ ขึ้นราคาแล้วฮะ
30
30 บ่
สิ้นเดือนจะขึ้น
อ๋อ สิ้นเดือน
สิ้นเดือน
อันนี้ยังบ่ขึ้นเหรอเดี๋ยวนี้
ยัง
ติดป้าย
จะติดป้ายอยู่ ติดป้ายอยู่ พวกข้อยบ่มีพัก ค่อยบ่มีผัก เพราะว่า
เอาให้ค่อยตำข้าวปุ้นเนาะ
แม่ดำเจ้า
กินนี่บ่
ตำบักหุ่งบ่
บ่มีวันกิน เอาไปกินไสซะ งั้น เอาตำข้าวปุ้น 30 บาท เผ็ดจักหน่อย เผ็ดๆ บัดนี้อีกตำหนึ่งหาสิเอาไปฝากอุ้ยปัด คาครก
บ่เผ็ด
คาครก บักเผ็ดคาครก เข้าใจอ่ะ
ติดครก
เออ ติดครก <laughs> ข้างครกปะติ แม่แพงมันก็ขายดีนะเพิ่น
เอาเพิ่นกินแล้วเหรอ อันส้มตำตาว่า
ได้แล้ว
ฝนก็สิตก
บ่ตกแล้ว มันแดดแล้ว
แดดแล้ว
มีอยู่แม่แพง เอาไปส่งเพิ่น อันนี้ส่งเพิ่น เอาแล้วของแม่เต่าฮะ จอยเพิ่นครับ เจ้าไปไหนวะนี่ ให้จอยให้
กินเบิ่งเลย
น้อย แตกหลอด <laughs> เจาะจังดอก หลอดแตกให้มันเจาะจังเด้อนี่ ขึ้นมา ขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ ชิมเบิ่งกันเด้อ ของซา
จนหลอดแตก นี่นะ
แซ่บตาเอ้ย แซ่บ
เพิ่มความหวานเจ้า
แซ่บ
เพิ่มความหวาน
ถุงละ 10 บาท ข้าวปุ้นข้าวโพดละ 10 บาท เอ๊ะ
หมดจ้อให้ ก็ขอหลอดอีกเนี่ย หลอดแตก
แม่เยอะแยะ อันนี้อ่ะ
ครับ เดี๋ยวชิมมือเลย
แซ่บ
เอาแล้วแม่แพง แม่แพง หวานอยู่นะ ชิมเลย
Thank you.
ชิมเลย กะซิมเบิ่งละวะ มันสิมาถามเป็นแนวเลย <laughs> ซิมเบิ่งละแม่ โอ้ย บ่ซิม บ่ซิมก็กินเลิศ เจาะแล้วเด้ มันจะมาดึงขึ้นมาจังเลยบัดนี้ ก็คือแทงให้เรียบร้อยแล้ว
บ่เคยกินแบบนี้หั่น กินแต่ในขวดเนาะ
<laughs> เอา ค่อยแทงลงไปแล้วเจ้าผัดดึงหลอดขึ้นมาเอเตอร์ โอ้ย นี่นะมันเจาะเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเนาะ เอามะนาวให้ดู โอ้โห เป็นจังเลย
จืดใจ
แซ่บบ่ ซิมซื่อๆ ออกกินเลิศ ครับ อันนี้ของแม่เต่า โอ้ ของ
อันนี้ของแม่ตูม อันนี้ของแม่อุ้ยปัด
ครับ อันนี้หนึ่งอัน ให้อุ้ยปัดเดี๋ยวนี้
70
เอานี่
70 แม่ตูม
80 90 เหรอ
90
อ่าฮะ 90 บาทเลยเหรอ
90 ค่ะ เยอะเหรอคะ เยอะเหรอคะ
เอานี่ บัดนี้รอบหน้าบ่ได้เหรอ ได้ 90 บาทนี่ มันต้อง 110 ได้นี่ <laughs> มันจะขึ้นราคา <laughs> ป้ามึงเต็มมือ จ้า 90 บาท
โอ้ย แม่ค้ากะตาบ่เห็นหุ่ง แม่ค้าก็สายตาบ่ค่อย
นั่นแหละ เอาหูไปไร่ เอาตาไปนาเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตำให้นาง
เบิดเอาแนวครับ ป้า เหลือแต่มด เจ้าขายมดนะวันนี้
มัน
โอ้ย เนาะ ไปเลยครับ ป้าเพิ่นขายดีขนาดไม่ต้อง เบิดแล้วครับ <laughs> ไม่แพงก็ขายดี โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ ไปส่งอุ้ยปัดก่อน